วิธีตัดผมซอยผมส่วนบนนะ หลับตาไหมครับลูกค้า ง่ายๆเลย ตัด หาใกล้ลายข้างหน้าเลย ตัดไปเลย เนี่ย ผมมันจะวิ่งหนี วิ่งหนีอะไร วิ่งหนีกันไกลนะก็ดักมันไว้ ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็อะไร ยกผมขึ้นซอยเลย ครับ ตัดทิ้งไปเลย แถวที่หนึ่งแถวสองเลย ตัดทิ้งเลย แถวสาม แถวสี่ ยกขึ้นมาแล้วตัดเลย ตัดเท่าไม่ได้เนี่ย ตัดไปเลย ไม่ได้ตัดผมมาสองเดือนแล้ว ตัดไปเลย หมุนตัด ตามเข็มนาฬิกา ตัดไปเลย ตัดไปเลย ตัดให้มันสั้นไว้ก่อน เรื่องอื่นค่อยว่ากัน ตัดกลับ เลยสองนิ้วตัดทิ้งเลย เพราะอะไร เพราะว่า ลูกค้าบอกสั้นได้ แต่อย่าเกินงาม เพราะตอนนี้อากาศมันหนาวกรุงเทพมหานครอ่ะ สั้นมากก็เดี๋ยวลูกค้าป่วยอีกไม่สบาย เปลืองยาพาราเซตามอล ทิฟฟี่ดีคอเจน ซาร่า เช็คตัดกลับไปเลย เนี่ย เกินสองนิ้วก็ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง ตัดซอยให้ดูแบบแห้งๆเนี่ย บางคนก็ชอบกินน้ำไง บะหมี่น้ำบางคนก็ชอบอะไรบะหมี่แห้ง ตัดให้ดูเลยนะ ว่ามันตัดได้หลายรูปแบบ นะ ตัดไปเลยเนี่ยตัดตรงๆไปเลย เช็ค มา ข้างหน้าก็จะพอดี นะครับถ้าสั้นไปกว่านี้ก็เดี๋ยวจะเหลือแต่หน้าอีก ไม่ไหวนะครับ ข้างหน้าเนี่ย ตัดพอย พอยพอยพอย ถ้าต้องการบางก็จวดเลย ฟันปลามาสับหนึ่งสองสาม แถวที่สองหนึ่งสองสาม เจนิ่งออก หนึ่งสองสาม สับไปเลยเนี่ย สับไปเลยเนี่ยตรงไหนหนาสับเลย ฟิลลิ่ง สับไป สับไปเลย สับไปเลยเนี่ย สับไปเลยเนี่ยเนี่ย นะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว มาเนี่ย ความยาวพอดีไหมครับลูกค้า
สวัสดีครับ
ถ้าไม่หยุดถ้าไม่สั่งหยุดผมจะตัดไปเรื่อยนะ
<laughs>
ดูดิสองเดือน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย